สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัสลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับเช้ามื้อนี้ยายหัสพามาอยู่ตลาดกุดเรือคำอำเภอวานรจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ เช้ามื้อนี้ยายหัสสิพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวเนาะพี่น้องเนาะว่าเช้ามื้อนี้มันถูกหรือมันแพงหรือว่าราคามันขยับหรือไป เวียดนามเขาบ่เอ้าเด็กงวกมาทางนี้แฟนมาพอเวียดนามพี่น้อง เขาก็มาหาซื้อคือเก่าล่ะพี่น้อง เวียดนามเขาอยู่พี่น้องเบิ่งราคามันสิเป็นแนวใดมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ บรรยากาศ ต่อรองราคาพี่น้องบรรยากาศซื้อขายต่อรองราคา งัวหน่อย
ขายกันขายกัน
<laughs> เป็นยังต่อรองราคากันอยู่พี่น้อง ไล่แล้วเท่าใดล่ะตำรวจนี่
โอ้ยอยากได้ไล่ละห้าพันลวดนะเพื่อนเพิ่นให้ตัวละสี่พัน้
อือโอ
เจ็ด
อยากได้ไล่ละหาพันว่าซั่นพี่น้อง
เออเพิ่นให้ สี่พันกว่าบาทจะมันถือคักงัวกล้วย
<laughs>
บอยของผมผมครับผม
ตัวละหาพันว่าซั่นพี่น้อง
ก็ละลายอยู่นั่นล่ะก็เข้าใจอยู่อ้ายก็รู้ให้เจ้าอยู่
เริ่มต้นตัวละหาพันว่าซ่านพี่น้องมึงด้วยนี่
เต็มไปมันสิโผล่น่ะหน้าเพื่อน
พี่น้อง งัวหอยโหลดดงเย็นพี่น้อง ไล่ละไล่ละเท่าไหร่ก็
รายละสิบสามห้าร้อย
สิบสามหาร้อยสองตัวนี่บ่
จ้าสองตัวนี่สิบสาม
สองตัว แม่สาวเนาะ
จ้าแม่สาว
แม่สาวไล่ละสิบสาม
จ้า
ห้าร้อย
สามห้าร้อย
ยังมีหาร้อยเด้อพี่น้องให้เมียมาเปิดกันยังมีหาร้อยติดพี่น้อง <laughs> โอ้ย หอยโหลดของหอยโหลดดวงเย็นพี่น้องนี่
ราคาต่อรองได้จ้ะนิดหน่อย
เปิดไว้ เปิดไว้หมื่นสามพันห้าร้อยเนาะ ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ความสูงประมาณ ประมาณเท่าไหร่คือ สูง
บ่ร้อยสามสิบ
เนาะ ร้อยสามสิบห้าบวกเนาะ
แม่นสามสิบห้าบวก
สามสิบห้าสี่สิบนี่แหละพี่น้องตัวนี้สิประมาณสี่สิบนี่ ตัวนี้สี่สิบตัวนี้ประมาณร้อยสามสิบห้าพี่น้องลั่นลั่นกันนี่ละ เนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเล็บเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งค่ะเป็นเป็นงัวเลี้ยงเนาะ <coughs> งัวเลี้ยงงัวแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ สองตัวพี่น้องสองตัว ของหอยโหลด ของหอยโลดดงเย็นถือตัวละหมื่นสามพันหาร้อยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรหาหอยโลดดงเย็นพี่น้องมีสองตัวนี่บ่คะตัวนี้แม่นบ่
ว่าแม่นจ้ะมีสอง
อ่ะขอเบอร์ติดต่อค่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ศูนย์แปดสองหนึ่งสนใจโทรหาหอยโลดดงเย็นเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นงัวแม่นางพี่น้อง งามงาม
อ้างหาวเลย ว่านว่าน แม่น
หวัดดีจ้าพ่อทุ่ม
แม่นบ่ซื้อก็ขายแม่นแม่นบ่ขายก็ซื้อราคาสี่หมื่นห้าไปกี่
หวัดดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ละแม่ได้มาสองเถิกนี่เถิกครับแม่นี่นะครับ
ได้ ยังมัน ถือกับแม่นี่แม่นี่เปิดเท่าไรคะนี่
คือ สองหมื่นเก้าพันห้าครับ
สองหมื่นเก้าพันหาเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องเบิ่งขาเบิ่งแข้งคนเด้อ
ท้องห้าเดือนครับ
ท้องได้หาเดือนแล้ว
ผมประกันท้องให้ครับ
นั่น ประกันท้องพี่น้องนี่
คันบ่เสียพี่น้องมาตรวจเราก็ได้ครับ พี่น้อง
อืมสูงเท่าไรพอนี่
ร้อยสี่สิบห้าครับ
สูงความสูงร้อยสี่สิบหาพี่น้อง
เห็นไหมหัดเบอร์นุ่มงามความครับ
อืมพี่น้อง
นุ่มซีครับ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ
คือนุ่มชัดเจนนะครับ พี่น้องดูคางบ่ซุบบ่หลอดนะครับเด้อ
อืม เว้าหลายบ่ได้เด้อพี่น้องมึงลงคลิปบ่ได้ <laughs> นี่เงาหางเงาบักใหญ่พี่น้อง
มันมันบ่เว้าหลายอยากอัน แม่หัดเว้าหลายสิติดเหลืองแน่
<laughs> ให้ให้ให้เบิ่งเอาเด้อจ้า
ให้ค่อยผมเหมือนผู้ว่าจังบ่ติด แม่นี่วะ
<laughs>
ให้ห้อยผมเหมือนผู้ว่าจังบ่ติดครับพี่น้องใครไปหัดเว้าโฆษณาหลายมันสิติดคือจังโฆษณาขายคักโพดเนาะแม่หัดเนาะ
ว่าอยู่
เออใครไปหัดผู้ว่าคือโฆษณาขายของให้คนอื่นครับผม
<laughs> พี่พี่น้อง ความสูงร้อยสี่สิบหาเงาหางเงาบักใหญ่ท้องพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ห้อยทมเหมือนผู้ว่า ท้องห้าเดือนครับพี่น้องประกันท้องให้
ท้องได้หาเดือนประกันท้อง
ครับผมประกันให้นะครับ
นี่งามงามเลยพี่น้องงัวเลี้ยงนางหนาพี่น้อง
คันพี่น้องว่าบ่เสียมาตรวจเราก็ได้นะครับ
อืม
ให้พี่พี่น้องเสียเอาเด้อขึ้นห้าร้อยค่าตรวจ ผมบ่เสียอีกเด้
ราคาต่อรองได้บ่จ้า
ก็ได้อยู่ครับ
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อตัวผู้นั่นเด้บัดนี้
สองหมื่นเก้าพันห้าตัวผู้เอิ้นไว้สิบห้าพันครับ
ตัวผู้นี่เอิ้นไว้สิบห้า
ครับ
หมื่นห้าพันเนาะ
หมื่นห้าพันครับ
นี่พี่น้อง ตัวผู้นี่ เปิดไว้หมื่นห้าพัน
พี่น้องเสียเว็บพ่อพันกันแล้วแต่พี่น้องจะเอาไปนะครับมันคันปีหน้าไปเจ้าสองหมื่นกว่าผมเลยครับพี่น้อง
ราคาต่อรองได้พี่น้อง ต่อรองได้คือกันนะ
ตัวน้องไหนจะหน่อยๆอย่าตัวหลายได้อมันสิรู้
ต่อรองได้นิดหน่อยพี่น้องต่อหลายมันสิรูปว่าสันอันพอทุ่มว่า
มันซื้อมันห้องสูสีนะครับพี่น้องจะซื้อมากับแพงอยู่
อืม
ก็ให้เขาสิบสามสิบสี่แต่ของบวามเฮาครับพี่น้องเล็บเงินร้อยครับพี่น้องเล็บเงินร้อยครับผม
งามงามเด้อพี่น้องเด้อหนังมันหนาอยู่พี่น้องอนาคตพอพัน อืมอนาคตพอพันเนาะ
เบอร์โทรติดต่อนะครับพี่น้องศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หกครับ
ศูนย์ศูนย์สี่หกสนใจโทรหาพ่อทมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับผมพี่พี่น้องจะขายงัวแม่มันแม่หยังหรืองัวเถือกกาโทรบอกกันนะครับพี่น้องเด้อผู้ใดจังทำภาคบ้านนะครับบ่มีรถแก่มาขายโทรบอกหอยทมสิไปหาไปเบิ้งนะครับ พี่น้อง
อืม
ราคาก็ตามเนื้อผ้านะครับ เบิ้งเอาครับผม
จ้า อืม
กับบ่เป็นหุ่มเป็นห้อพี่น้องดอกครับก็พอซื้อพอขายกันคิดว่าขายได้ร้อยสองร้อยสี่ร้อยห้าร้อยก็คือซื้อครับพี่น้อง บ่ได้ว่าเอาหลวงเอาหลายได้ผมก็ได้อาศัยหลายตัวสูซื้อเด้
ค่ะ
ครับผม
อ่าผู้ใดอยากซื้ออยากขายก็ให้ โทรหาพ่อทมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมงัวเลี้ยงงัวเนื้องัวหยังก็แล้วแต่พี่น้องสิว่าไปเนาะครับแม่มันก็ซื้อคือเก่าครับพี่น้อง
ตามเบอร์เลยจ้า อ่า สวัสดีค่ะ แม่สาวบ่
ท้องแล้วค่ะได้เดือน
ท้องแล้วโอ้ท้องแล้วพี่น้องท้องได้เดือนหนึ่งว่าสั่น
เดือนนึงแล้วแต่ว่าถ้าตรวจบ่ได้
นี่ บ่บ่ทันได้ตรวจเด้อพี่น้องเด้อบ่ทันได้ตรวจท้อง
สามเดือน
นี่ ท้องได้เดือนหนึ่งเบิ่งเด็บเบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เขาจะสมเลย
ใหญ่ๆนี่ค่ะ
เจ้า
สูง ร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่นะ
มีลูกเตย
ความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ได้มาจากโตครับมื้อนี้
ได้มาสามตัว
สามโตเนาะเบิ่งเงาหางพี่น้องเงาหางเงาบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อหางลากขี้ดินเลยพี่น้อง งามๆเลยจ้า
เปิดไว้สามหมื่นพันจ้ะ
เปิดไว้สามหมื่นหนึ่งพันเนาะ ต่อรองได้บ่คะ
ต่อรองได้อยู่
ต่อรองได้อยู่เด้อจ้านี่เปิดไว้ราคาสามหมื่นหนึ่งพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อได้หลายเติบอยู่ละ
ต่อได้หลายเติบอยู่ว่าสั่นราคาห้องพี่น้อง นี่เพิ่นห้องไว้ซื่อๆดอกต่อรองได้อยู่ ใส่อีกสองตัวเนาะบัดนี้เนาะ
ตัวละสองหมื่น
สองหมื่น
ต้องการหลายเอา
ตัวละสองหมื่น
จ้า
นี่พี่น้องสองตัวนี่ตัวละสองหมื่นว่าสั่น นี่งามๆเลยพี่น้องมันถือฝน ฝนตกพี่น้องมันเรายืนซื่อๆอยู่ นี่ตัวละสองหมื่นต่อรองได้คือกันนะ นี่พี่น้องความสูงประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบพี่น้องความสูงประมาณร้อยสี่สิบนี่แหละ นี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เงาหางเงาบักใหญ่เด้อพี่น้อง งัวเลี้ยงเด้อพี่น้องงัวเลี้ยง เบิ่งเล็บเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อดอกมื้อนี่
เป็นงัวเลี้ยงมันฝนตกพี่น้อง สายงัวตาม
สูงร้อยโล
ตามกลางสายฝนเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อเงาหางเงาบักใหญ่หางลากดินเพิ่นเด้อพี่น้อง หางหางเลยเข้าลงไปอยู่ เงาหางเงาบักใหญ่เป็นงัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อราคาตัวละสองหมื่นนี่ต่อรองได้
จ้าต่อรองได้
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปดสนใจโทรหาพ่อพวนเด้อพี่น้องเด้อ
ควรสว่างจ้า
สนใจโทรหาพ่อพวนอำเภอสว่างแดนดินได้เลยจ้า
จ้า
ห้อยขี้ก็ง่อยขวานละพี่น้อง <laughs> ใส่ของเจ้าย่างตัวใด
ย่างบักเถิกสอง เถิกน้อยๆนั่น
เทือกนี่บ่
แม่น
เปิดเท่าไรล่ะตัวนี้
เก้าหกห้าร้อย
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นหกพันห้าร้อย นี่สองหมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้อง ความสูงเพิ่นประมาณเศร้าเจ็ดเศร้าแปดนี่แหละพี่น้องนี่
หลายแต่บัด
ราคานี่ต่อรองได้ปะ
ต่อได้น้อยๆ
ราคานี่ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เด้สันตัวงามๆนี่เด้นะ
นั่นละคู่กันนั่นละ เก้าหกห้าร้อย
สองตัว ไม่โอ้ยข่อยคือทางว่าตัวเดียวสัน
บ่ละ
สองตัวได้พี่น้องสองตัว นี่สองตัวพี่น้อง
นี่ละตัวงาม
สองหมื่นหก ห้าร้อยถือตัวละหมื่นสาม
โอ้ย
ถือตัวละหมื่นสามมาสั่นพี่น้อง
ตัวเจ้าของมันคักหลายบ่มือสิบเอ็ด
<laughs> นี่พี่น้องหนังหนางามงามตัวนี้แม่พี่น้องหมื่นราคาหมื่นสามเนาะ เปิดไว้พี่น้องเปิดไว้
ตัวนี้สิบสามห้าร้อย
สิบสามหาร้อยได้พี่น้อง <laughs> ตัวนี้สิบสามหาร้อยตัวนี้ สิบสามหมื่นสามซื้อๆพี่น้องแต่ว่าตัวนี้สิมีหาร้อยติดพี่น้อง ต่อรองได้คู่ตัวเนาะ ต่อรองได้คู่ตัวเด้อพี่น้องเด้อมีสองตัวนี้แม่นบ่ อ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยสิ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสี่หก
เก้าสี่หก
สองเก้าสี่ห้า
สองเก้าสี่ห้า สนใจโทรหาพ่อขี้เด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหาหอยขี้ได้เลยพี่น้องนี่งามๆเลยนี่ ราคาต่อรองได้พี่น้อง ตัวใหม่ได้หมื่นสิบเอ็ดห้าร้อย
สิบเอ็ดห้าร้อยเด้อ
<laughs> เปิดไว้หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยพี่น้องตัวผู้เด้อพี่น้องสูงประมาณร้อยสักหานี่แหละพี่น้อง
นี่นะครับเบิ่งนั่นน่ะเปิดไปสิบห้านะขายสิบสองห้าร้อยนึงนี่นะ
อืม ตัวผู้
เอาเท่าละตัวนะโอ้ย
เออ เบิ่งเนี่ย
นี่ สวน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
งามพี่น้อง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทประสันของพ่อควรพี่น้อง
ต่อได้แล้วครับเด้อ
นี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ว่าต่อแล้วเร็วพี่น้องกำลังจะขายแห้ง
หูงามขนาดเลยเบิ่งหูเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เนี่ย
มีมีมีหม่องขายมีหม่องขาย
มีหม่องขายอยู่เป็นบ่
ครับ
ให้โทรมาติดต่อเอานะ
ครับ
มีตัวทั้งทั้งเด้อตัวทั้งรถเท่าไหร่นั่น
ตัวทั้งรถหันเศร้าไปแล้วครับ
เศร้าไปซื้อมาเศร้าไปแล้วเป็นบ่
ครับ
อยู่ทั้งรถก็มีได้พี่น้องผมอยู่ทั้งรถผม
เป็นพ่อพันธุ์ครับอันนั้น
เป็นพ่อพันธุ์
เริ่มฝึกงานแล้วล่ะ
เพิ่นซื้อมาเศร้ากว่าแล้วจะผู้ใดสนใจก็จัง โทรติดต่อพ่อควรเด้อพี่น้องเด้อขอเบอร์ค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
สามเจ็ดสามสี่ครับ
สามเจ็ดสามสี่สนใจโทรหาพ่อควรได้เลยจ้า
ครับ
จูงไปใส่ตะวันจูงไปใส่ บ่ขายแล้วแม่นบ่ ขายแล้วว่าสันตะวัน อืม จูงไปส่งเขาเจ้า ได้ขายอยู่ได้พี่น้องแต่ว่า มันฝนตกพี่น้อง ยายหัดก็ลืมหอดขั้นโฮมมื้อนี่บ่ได้ขั้นโฮมมาก ฝนตก เวียดก็อายได้พี่น้อง
เออมึงด้วยเนาะ
โอ้ยเวียดก็อายกล้องบาทนี่
เออมึงด้วย
ไว้มาจบเจียเนี่ย
เออเอาคนรอ
เออ
ไปใช้อยู่ดิ
บรรยากาศต่อรองราคางัวพี่น้องได้กันละไปนี่ยายขี้ เพิ่นได้
คอยกับเบิ้ง
บ่
คอยกับเบิ้งเบิ้งอย่างยาก
<laughs>
อันนี้ที่มีดกับปืนไหนมันก็บอกว่าสิขากันแล้ว
เออ
ตัวแม่มันนี่ตัวแม่มัน
พี่น้อง อ้าว
นี่เด้ปลาแล้วเอาแม่มันแล้ว
เออ
เอาร้อยร้อยหนึ่งขาย
ขายแล้วพี่น้องเพิ่นขายแล้วลูกมันเท่าไหร่ก็ได้ลูกมัน
ขาย
เอาไปลูกมัน
เจ้าเอาตัวไหนเอาไป
ฮะ
ลูก
นะแม่มัน
ลูกเท่าไหร่ก็ลูกกัน
กำไร
บ่เอาไปซื้อแล้ว
บ้านนี้บ้านนี้สิมาย่างเงินนี่บ้านนี้
ขายเงินเหลือ
อืม
ห้าร้อยเด้
บ่แม่นห้าร้อยเด้เอาอยู่บ่นี่
สองพันห้า
เอาผู้นั้นให้เจ็ดร้อยนั่น
สองพันเจ็ดจังว่า เออ
สองพันเจ็ด
ว่ากับผู้นั้น
ยังอีกสองร้อยตาจ่ายไปอีกสองร้อย
มันไงท้องแล้วแล้วเอาเสียมาคล้องเอาเอาไปใส่กระแมงเนี่ย
บ่บ่มาลดสองร้อย
บ่บ่บ่เอาไปหาค่ารถดิ
เอาเลี้ยงว่าเข้าใจบ่เพิ่นให้เจ็ดร้อย
บ่ให้ค่ารถ
ยังว่าทางนี้ให้หกร้อยอยาก
อย่าเอาไปนะแม่มัน
อยากให้มันไปน้ำแม่มัน
คนละอย่างกันคนละอย่างกัน
อยากให้มันไปน้ำแม่มันไอ้ที่
เลี้ยงไปเสียไว้หน้า
อยากให้มันไปน้ำแม่มัน
ไปขายเงินหา
เนาะ
เออ นั่นเด้แล้วแล้วบัดนี้เอออดสวาว่า
เอาแม่มาเอาบัดนี้
หลาย
กำไรห้าสิบบาทแล้วบ่พอ
บ่ ไปนะแม่มันซะ
เอา
เอาแม่มันลงสาบานนี่
เอาบัดนี้หน้าไม่เอาบัดนี้
บ่ต้องคล้อง
ปล่อยมันลงไป
เฝ้าหลายได้เงินร้อยยังบ่ได้ซื้ออยู่
ถ้า ถ้าได้ใหญ่มองซ้ำใหญ่วันสิให้กำไรเลยได้พี่น้อง
อยู่ใส่ซื้อมาใส่ที่
อย่ามาสาวนะ
เจ้าซื้อมาใส่ดุน
เออ
เห็นถือเงินไปเจ้ารอเจ้ารอบัดไปฮอดกลางทางกลับมาที่เก่าบ่